เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Tower Defense Rise ครับผม เป็น map ที่น้องใน Discord ผมแนะนำมานะครับ เป็นเกมฝีมือคนไทยนะ เขาว่ากันว่านะนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆนะครับ น้องบอกมาว่าเกมนี้เป็นฝีมือคนไทยนะ คนเล่นอยู่ราวๆประมาณ 200-300 เท่านั้นเองนะ น่าจะเพิ่งเปิดได้สักพักนะครับ น่าจะไม่ขึ้นหน้าฟีดนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำ map นี้แล้วกันนะครับ เป็นแนว Tower Defense เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีมือคนไทยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนแล้วกัน นะครับ แต่อย่างแรกเลยนะ map นี้มีโค้ด เดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะ ส่วนวิธีใส่โค้ดครับให้คุณมาตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้ไปที่ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็เอาโค้ดมาวางตรงนี้นะครับ หลังจากใส่โค้ดคุณจะได้ gem มาทั้งหมดอยู่ราวๆประมาณ10,000 gem โดยประมาณ นะ ตรงนี้ก็จะมี 2 ตู้ให้คุณสุ่มนะครับ จะเป็นตู้ Starter Banner นะครับ กับตู้ Random Banner ตู้ Random Banner เนี่ยเขาจะ ปรับ rate up ตัวละครที่อยู่หน้าตู้ให้โอกาสออกเยอะขึ้นนะครับ ส่วน Start Banner เนี่ยก็จะมีตัวละครตามนี้เลยที่คุณจะมีโอกาสได้จากตู้นี้นะครับ แน่นอนสีทองพื้นหลังสีทองนี่คือตัวดีสุด rare สุดนะครับ แต่ผมจะมาสุ่มตู้ Random Banner แล้วกันผมอยากได้เซเบอร์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันว่าเกลือมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะครับเกมนี้ไป10 roll แรก ลุย เฮ้ย โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์สุ่มใช้ได้อยู่ แต่ผม skip ไปเลย น่าจะเกลือ อุ้ย แต่ได้เมกุมินว่ะ ดีหรือเปล่าวะ ดีไหมไม่รู้นะ เอ้ย แต่ตัวซ้ำมี gem ด้วยเห็นปะ มี gem ตัวละคร เฮ้ย มีการอัพดาวด้วยเหรอ เฮ้ย ระบบแอบดูเจ๋ง แต่ผมอยากได้เซเบอร์ครับ ไปต่ออีก 3,000 โอ้โห สีม่วง เฮ้ย ได้2ม่วงเว้ย ได้อะไร skip ไปเลย ได้โบจิ กับ เอ้ย ไอ้นี่ตัวหน้าตู้นี่ ใช่ปะ หน้าตู้ Star Banner นี่ไง ได้ตัวหน้าตู้ ตู้นี้นะ ได้ตู้นี้นะครับ มา สุดท้ายและท้ายที่สุด roll สุดท้ายแล้วออกเถอะเซเบอร์ ขอร้อง ดวงของฉัน อ้าวทำไมนิ่งอ่ะ กดผิดตู้เหรอ เดี๋ยวกูกดผิดตู้เหรอ หรือว่าเกลือวะ เกลือแล้วมั้ง ไม่ได้เซเบอร์อยากได้อะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้เมกุมินมา โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับ คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีระบบกด game pass map ต่างๆเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่ CloudBux อ่ะท่านผู้ชมผมไปทำการรี ID มาเรียบร้อยนะเพราะไม่พอใจจริงๆที่ไม่ออกเซเบอร์นะตอนนี้ได้มาแล้วนะครับกดไปทั้งหมดประมาณ30 โลนั่นแหละก็คือ10,000 เพชรนะครับเรียบร้อยก็ได้เซเบอร์มากับตัวเกลือๆที่เหลือนะเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูรูปเกมกันว่ามันเล่นยังไงอะไรบ้างนะแต่เท่าที่ผมสังเกตเบื้องต้นเลย จะมีสายของแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่างตัวนี้นะเป็น class fighter อาวุธประเภท melee นะครับแล้วก็เป็นโจมตีกายภาพนะแล้วเป็นตัวนี้ล่ะ epic เป็น ranger เป็น range นะครับระยะไกลแล้วก็ตีกายภาพ นานามิก็จะเป็น duelist เหรอ duelist เหรอคืออะไรอ่ะ แล้วก็อาวุธเป็นประเภท melee นะโจมตีกายภาพเห็นไหมมันจะมีสายของมันนะเห็นป่ะบางตัว fighter supporter caster เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมสายมันเยอะเอ้ยมี defender ด้วยนะครับผม เดี๋ยว defender ติดไป
ไฟเตอร์ก็มีพี่
เดี๋ยว defender ติดไปด้วยเกมนี้น่าจะมีผลแน่นอนนะสำหรับคลาสเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันเล่นยังไงอะไรได้บ้างมาเริ่มกันเลยเรามา 3คน
มัน มียางแรงเกอร์อะพี่หน่วยซุ่มยิงอ่ะ
เหรอเราไปด่านไหนดีวะ เราเพิ่งเล่นเอาสัก 2 ดาวไหม
มัน นั่งไงวะพี่
แล้วทำไมกูนั่งข้างหลังอ่ะ
เอาสัก2ดาวแล้วกัน
แล้วกูนั่งไม่ได้ตัวกูนั่งไม่ได้
แป๊บนึงกู create เกมก่อนดิใจเย็น
อ๋อ
2ดาวด่านนี้แล้วกันอ่ะ
<laughs>
create เลย
อ่ะ
เอ้ยเลือกระดับผู้เล่นได้ด้วยเอา4คนแล้วกันเอ้ย3คนดีกว่า
เอ้าทำไมมันนั่งไม่ได้วะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเคขอ
เราจะไป easy ก่อน
อ่ะ เรดี้
ขอดูเกมหน่อยว่าทำมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไปดิ ขอชิมหน่อยสิ
มาชิมมาชิมมาชิมเล่นคนเดียวมันเหงาเหงาก็เลยไปตามน้องๆมาด้วยนะฮะ โอเค
อ๋อ กด F เดิน
skip เลยคอมพี่แรงไอ้น้องอุ้ย
ยก
map โอเคนะทำใช้ได้อยู่ครับผม
กด Q ยกเลิกวางตัวกด
ขอดู
X ขาย
อุ้ย map กว้างอยู่ครับ
โอเค
map กว้างอยู่ โอเค
เอ๊ะ
แล้วยังไงเนี่ย
อ๋อ
มันออกทางไหนเนี่ยออกทางนี้ออกทางนี้ปะ
ขวาหลัก
ออกทางนี้ปะ
มันเป็นเส้น
ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้
นี่ออกทางนี้เห็นปะมันมีเส้นบอกโอเค
เส้นกระติดหนึ่ง อ๋อนี่มา
เฮ้ยแต่ map ทำมาได้ดีเลยนะผมชอบนะเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์
วางไม่ได้เงินไม่พอ
แป๊บหนึ่งดิ มันกดวางไงอ่ะ อ๋อ
มีตังอ๋อมีตัง600
มี600เซเบอร์ ข้างบนคือราคาค่าวางป่ะ1,000อ๋อเซเบอร์ 1,000
ใช่ใช่ใช่1,000 ใช่
โอเคเอ้ยกูมีนานามิเดี๋ยวกูนานามิวางให้
อ่ะผมลองว่าอันนี้ดิมันเป็นอุ้ย
อ๋อนี่ไงกด
วางไง
F เดินถ้าเราเป็นตัวระดับสีทองอ่ะ
อ๋อเดินได้ด้วยเหรอ
กด F เดินใช่ใช่กดที่ตัวมันอ่ะเนี่ยเห็นไหม
ต้อง
มันจะเดินไป
คือยังไงต้องวางดักงี้เหรอ
ใช่
เย็ด เฮ้ย
แล้วทำไมกด F แล้ว
เอ้ยระบบเจ๋งว่ะท่านผู้ชมเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่
อ๋อเป็น
เดี๋ยวต้องมี Defender ด้วยหรือเปล่าวะ
อ๋อนี่ โอ้ดีเลย
อ๋อกด F ตีพี่
มันกด F กด F เออกด F ลากไปเดินอ่ะ
กด F กด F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  เฮ้ยเหี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่
เหมือนเล่นแบบโดต้าฮอนเลยพี่
เออเหมือนเล่นดอทเลยอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยเจ๋งอะแต่เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ละตัว
กูมีตัวก๊อปตะมันเป็นแท้งอะเอามันวางไหนดีวะ
วางตรงแถวๆนี้ก็ได้นะ
แล้วตีไงวะ
นั่นน่ะดิ
ไม่มึงกด F อีกรอบนึงให้มันยืนตรงนั้นแล้วมันจะตีเอง
แต่ผมนะผมยังไม่ค่อยเข้าใจแมปเท่าไหร่ วางตรงนี้อ๋อนี่ไงเราเป็นแท้งไง
กด F กด F
ก็วางนี้
ไม่สโนมึงวางปล่อยก่อนสิยูจิอ่ะ
ผมมีเซนอนนี่ผมว่าเซนอนวาง
ปล่อยแล้วนะ
เออแล้วมันจะตีเห็นปะ
อ๋อถ้าพื้นที่เขียวๆนี่คือจะวางได้
เออ
เฮ้ยมันมีเลือดของมันมีเลือดตัวละครด้วยลืม
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเอาเหรอมีด้วยเหรอ
ตายเลย ตายเลยอ่ะอาเชอร์ตายเลย
นี่ว่าเซนอนวางแล้ว
อ่ะแล้วมันจะฟื้นยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อต้องมีตัวฮิว
อ๋อเราไม่มีตัวฮิวเลยนี่หว่า
เออว่ะ
เออเรา
แย่ละ
ไอยผม
ไม่มีฮิว
มีตัวฮิวพี่
ฮิวฮิวหน่อยดิ
โอเคสวย
เอ้ยนี่ไงอ๋อทุก wave ทุก wave ทุก wave ฟื้นแน่เลย
ไหนไหนวางตัวไหน
เฮ้ยรูปแบบเกมน่าสนใจนะจะบอกว่าเป็น Tower Defense มันก็ใช่แต่มันไม่ใช่ Tower Defense ที่แบบว่าแค่ตีมอนให้ตายครับเออเก็ตป่ะเพราะว่าเราต้องเอาตัวละครเรามาแลกเลือดดิ <laughs> เพื่อกันด้วยนะฮะเห็นป่ะ แล้วก็มีหน้าที่ของแต่ละหน้าที่ด้วยก็คืออย่างแท้งก็คือเป็น
เฮ้ย
tank damage ก็คือ
ไอ้เนี่ย
คอยทำ damage support นี่ผมยังไม่ชัวร์แล้วก็จะมีตัวยิงฟรีที่คอยสนับสนุน damage อีกอุ้ยเกมเขาทำมาได้น่าสนใจเลยนะ
เออตายนะนานามิตายเอ้า
ตายนะ
เฮ้ยนามิใครตาย
กูไงของกูตาย
ไอโนไปกันก่อนดิ
มันจะวิ่งไปไหนอะ
เอาตัวนั้นไปวิ่ง
วิ่งไปตีได้ปะ
ตีได้ตีได้อยู่
เดี๋ยว
กันหลังได้อย่าเพิ่ง skip นะ
เดี๋ยววางเซนอนเพิ่ม
เอ้ยไอโนหลุดเรื่อยๆเลย
นะ
โอ้ย
เอ้ยยากว่ะ
skip ให้ที skip ให้ทีต้องการเงินจะวางซีนอน
เอาวะ วางนะ
มันก็ยากอยู่นะเนี่ยไอ้เนี่ย
วิ่งไปตีอะเดี๋ยว เซเบอร์ไปตีให้ โอเคโอเคตัวนั้นตายละ
ได้ปะ
ตาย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 
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เราฝากหลังด้วยนะเดี๋ยวไปตีหน้าให้
ไอ้โนกว่ามึงจะต้องวางฮิวละเออเดี๋ยวมีอีกทางออกเหรอ
เอาเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเหรอ ออกมาเพิ่ม
อุ้ย ชิบหายละ
ชิบหายละ
อ่าเดินเดินมาตี
อ๋อ เดี๋ยวกูเอาก๊อปตะไอ้นี่ก่อนแทงให้อะ มึงตีหลังก๊อปตะกูดิเออ โอเค
เซเบอร์เดินติดขื่อครับ
วางฮิวเยอะๆเลยท่านอ่ะ
วางฮิวหน่อยวางฮิวหน่อย ฮิวแรงๆหน่อยดิฮิว
โอ้โห
มันได้อัพพี่เนี่ย
ฮิวโคตรสำคัญอะ
เนี่ยอัพเต็มหลอดละพี่ผมอัพเกรดอะฮิวเต็มหลอดเลย
จริง โอ้โหมัน ไม่ใช่เกมที่จะเล่นคนเดียวได้นะเนี่ย จริงๆ
เอ้ยเอาพี่มาวางข้างหลังดีกว่าเราอะผมอัพฮิวเต็มเลย
แบ็กเดฟ
จริงเหรอ
เออแบ็กเดฟด้วย
เออ
เอางั้นเหรอ
ระวังไม่ได้แล้วไงล้มแล้วไงเดินไม่ได้
ใช่ ผมอัพออกมาอัพฮิวข้างหลังละหายทิ้งแม่งเลยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อนี่เหรอตัวฮิว
อัพเต็มหลอดเลยเฮีย วะ
ช่วยชุบตัวข้างหน้าหน่อยสิ โคตรเชียเลย
ตรงหน้าไข่ทิ้งไว้เปล่าวะ
เอ้ยอย่าขายอย่าขายไม่คุ้ม
เซลล์มันก็ไม่คุ้มแล้วปะ
รอจบเว็บเราวิ่งไป บังคับไปนู่นดีกว่า
อ่ะ
ขายนานามิไปก่อน
เอาย้อนมีเส้นทางด้วยสัตว์ นัด
มันมีสองทางนะสโน
<laughs> มันมีสองทางไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันออกมาฝั่งนี้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
โดนเหลี่ยมไอ้เหี้ยโดนมอนเหลี่ยม <laughs> เรียบร้อยเลย โอเคท่านผู้ชมตรงนี้ผมคงจะต้องได้เวลาเอาจริงผมได้ไปหยิบ ID หลักมาและรอบนี้ผมเอาจริงนะเพราะว่า ID นี้ผมมี ตัวฮิวนั่นเอง นะเดี๋ยวผมทำหน้าที่ฮิวเองนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซเบอร์ที่อยู่หน้าตู้กับตัวฮิวตัวนี้ใครจะมีประโยชน์มากกว่ากันนะไป เริ่มเลย ส่วนระดับเหรอ แน่นอนผมจะใช้ด่านเดิม ผมมันอีโก้สูงซะด้วยสิ จัดไปเข้ามาเลย Come on โอเค
สโนหาที่นั่งไม่เจอ
Ready เลย
นี่เรารู้แล้วว่ามันมาสองทางใช่ไหม
แล้วรอบนี้เราเล่นเป็นแล้วรอบแรกลงไปก็เลยงงไง
เออ แล้วเราเล่นหลังด้วยไงรอบเนี้ย
ไม่เราจะไม่เล่นหลัง
เออ
เราไม่เล่นหลังอ่ะ
เราเล่นเหลือง
อ๋อ
<laughs>
สโน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตัวไม่โหลดอ่ะสโน
อ๋อ สุดท้ายอ่ะเห็นป่ะ มันจะมาบรรจบกันตรงนี้เว้ยตรงนี้
เออ
เพราะงั้นเราจะ
สโนตัวไม่โหลด
ลงตัวตรงนี้เว้ยโอเคป่ะ
ลงตรงนั้นกับตรงนี้ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่ามันจะเดินผ่านตรงนี้ด้วย
นี่ มันจะมีตรงนี้กับตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้มันจะวิ่งตรงตรงเนี้ยเห็นอยู่รอบนึง
งั้นก็เตรียมเลย มา รอบนี้กูไม่พลาดละ
เกนยะ
ตัวฮิวมาก่อนเลย
โอ้ยวงใหญ่มาก
นี่เลยน้อง ตัวฮิวมาละ เดี๋ยวรอบนี้กูทำหน้าที่ฮิวมึงสองคน damage โอเคปะ
โอ
ได้เลย
ไม่ต้องมาอยากฮิวเดี๋ยวกูฮิวเอง
เค
เอา shotgun เอากระสุนคนคอนไปกิน
โอเค
อุ้ยเฮียหิวแรงวะ
อ้าวนี่มันของจริง
ไอ้สโนว์ก๊อปตาสองตัวเลย
เออกูวางครับตะมึงเอาวางกันยะ
เออเดี๋ยวกูวางก๊อปตาอีกตัวหนึ่งนะตัวหน้าเนี่ย
มีคนหนึ่งวางเซเบอร์หน่อยก็ดีนะเก็บตังค์ลงเซเบอร์ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไม พี่นัทวางก๊อปตาเหรอ
ไม่ใช่กูไม่ได้วาง
ไม่กูของกูของกูของกู
แล้ววางก๊อปตาทำไมตอนนี้มันไม่ยิงวะเอ้ามึงวางไกลเกิน
เอาไอ้ <laughs> แม่งชนระยะขอบพอดีโคตรเชี่ยเลย
เอาขั้นต่อไปจะมี skill อ่ะ
ขายปะต้องขายปะ
มึงต้องวางตัวแทงแล้วก็ให้ตัวเนี้ยยิงฟรีเว้ย
ไม่กูก็อัพเกนยาดินี่ไงยิงละเอ้ยนี่ไง
เอออัพดิเออ เออ
โคตร perfect อ่ะ
เอาว่ะ แล้วรอบนี้ฮิวมันคุณภาพจัดไง
อ้าว
เอาแล้วขายทำไม
อ้าว
อ้าวผมขายมันเหรอวะอ๋อมันกดคิวขายเหรอ
ใช่กดคิวขายเอ้ยลืมบอกโทษโทษ
อ้าวรู้แต่ไม่บอกข้อมูล ไอ้นี่ไส้ศึก
ลืมลืม โกเมนเน่
สคริปต์รัวๆไอ้น้องเอ้ยแล้วไม่มีใครวางเซเบอร์เหรอ
อ้าวอ้าว เอาเซนะ ไอโนะอะวางดิกูไม่มี
ผมตังค์เพิ่งมา
นิดเดียว
ไม่กี่ตัว
ยูจิมึงวางตรงนี้ทำไม
skip ที skip ทีได้ฮิวใหญ่แล้ว
ไปเก็บมา
จัดไปเลยพี่แม็กและไอ้น้องมา
เฮ้ยเอาว่ะ ยิ่ง damage อะไรวะ
เอาไป เอาไปอาเมกุมินเลย โอ้ย
อ๋อมันมี เชี่ย
อุ้ย
ซีนอนก็ดีว่ะซีนอนแบบว่า
อุ้ยพี่นัท
ว่าไง
เฮีย
ว่าไง
หลอดมานาใช่ป่ะพี่พอหลอดมาเต็มปุ๊บหู
เออ
เอ็กคาลิเบอร์อะ
ใช่หรอไหนดูดิ
เออ เดี๋ยวมันใส่อ่ะ
เอ้ยเอ้ยบอสตัวมันเริ่มเลย
หลอดมานาเต็มละ
เออ
แล้วไงต่ออะ เลือดก็จะหมดแล้วหรอมานามึงเต็มสักพักแล้วนะ
เออไม่ใช้วะ
<laughs> เย้เราว่ะ
นี่อ่ะ
บอสตัวมันเริ่มเลยสโน
อู้มันต่อยเกนยาที่ไส้แตกเลยนะ <laughs> อู้ตีโคตรแรงไอ้เหี้ย
เออ โอ้โห หืมเกยะฮิวฮิวเกยะ โหถ้าไม่มีฮิวนะตาย
เหี้ยไม่มีฮิวจะเล่นยังไงวะเนี่ย
เออ
ตาย
บ้าน่ะ ที่มัน
มึงทำมาให้ใครเล่น <laughs>
เออมันกอบบินสเลเยอร์
ไอ้สโนอัพก็ตะเต็มยังวะกูเต็มละ
มึงอัพแต่เซเบอร์ไอ้เหี้ย
มันบอกว่าเมื่อไหร่ที่ skill หนึ่ง active อ่ะมันจะให้เกาะเพิ่มเป็น
ต้องรอลุ้นละ
ขั้นสุดท้ายอ่ะเนี่ย
เอ็กซิสเอ็กคาลิเบอร์
ว้า เฮ้ยเหี้ยเกมมันแบ่งหน้าที่ดีไอ้ชอบว่ะชอบว่ะเกมที่ต้องแบบเล่นเป็นทีม
เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้สโนมันไม่ได้ชื่อกอปตะไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อมันเป็นไอ้ผู้เฒ่าหมู่บ้านนี่ใช่ป่ะ
เออว่ะ
ไม่เออมันเป็นผู้พ่อหมู่บ้านแล้วมันไปเรียกก๊อปตา
ลิกาดลิกาด
พี่นัทก็บอกลิกะไอ้กัปตา
เออมันชื่อลิเออ ลิกาดเออก๊อปตามันขี่หมา
กัปตาเป็นเด็กไอ้เหี้ย
ใช่มันเป็นเด็กไม่มันโดนวิวัฒนาการแต่นานเป็นงั้นนะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บ
อัพอะไรดีวะอัพเกนยะดีกว่าอวยเกนยะ
เดี๋ยว 3,000 ก่อนเดี๋ยว 3,000 เดี๋ยวเจอเมกูมินกู เจอเมกูมินกูเดี๋ยวรอแป๊บนึงเฮียแบกเกสซอนมาล่อบ้านกูเลยเหรอ
เบอร์เซิร์ก <chuckles>
โอ้โหแล้วกล้าแม่งแน่นปักเลยว่ะแย่ละ
มันจะซัก
เกสึกะเทนโชอ่ะ
มันจะซักแค่ไหนวะ
มาเราอาจจะตายได้เลยนะ
รอเกนยะบัฟเต็มก่อนเถอะ ไม่มีทางน่ะ
เฮ้ยมันโหด
สับทีเดียวอะ
โอเคสวย
อ๋อนี่ไง มี skill
ยังไงอะ
เอ้ยเกนยะโอ้โหตัวโคตรดี
โอเค โอ้ยเมกูมินกู2ตัวร่วมด้วยช่วยกัน
เกนยะอย่างดีอ่ะสโนว์
มันเดินมาฝั่งนี้วะพี่
เออวะ แย่ละสโนรับหน้าให้ที
เฮ้ย ตีเข้า
เอ้ยเดี๋ยวมียูจิตรงนี้มียูจิอ้าว
รีบๆตีเข้าปะน่ะ
ไอ้
เฮ้ยมันเดินผ่านเหรอตกใจนึกว่าแม่งเดิน
มันโดนเกนยะ
เอ้า
ผ่าน
ดูเกนยะดิ แลกเลือดเลยดูดิ <chuckles>
กินยามึงจะตายห่าอยู่แล้วนะถ้ากูไม่ฮิวขึ้นมานะ
ไม่เป็นไรมันมี skill ไอ้นี่ด้วยเพิ่มเลือดตัวเองอ่ะ
อ๋อใช่เหรอเจ๋ง
เนี่ย เนี่ย มันจะเพิ่มเองด้วยแล้วก็ให้ฮิวด้วย
โอเค ได้ยินก็สบายใจ
เลยแลกโอ้โอ้ดู
แลกต่อน่าจะแตกเอ้ยหลุดปะน่ะ
นี่เกนยะเกนยะแลกเลือดอะดูดิ
เอ้ยข้างหลังโดนบุก
ไอ้โลดโลดโลดไอ้โนไอ้โนเซเบอร์วิ่งไปเฮ้ยไม่หลุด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 มี
เซเบอร์วิ่งไปก่อน
snipe มี snipe
แน่ใจนะโอเค
ก็มี snipe นี่ไง
โดน
snipe อยู่ข้างบนสองตัว
บอมกูลงเรียบร้อย
แถวแถว
โอ้ไอ้เหี้ยเกนยาแม่งแลก <chuckles> ยืนแลกเลือดอะ <chuckles> ไม่ตายด้วย ชอบจังเลย
แม่งเดินผ่านเลยว่ะ
อ้าวก็ตายโน
เฮ้ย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  แล้วมันเดินผ่านเฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวละทีเองเหรอ
โอ้ยแล้วมันฟาดก็ตามไม่หยุดเลย
ไว้มันหยุดไว้มันหยุด
ไปมีซีนอนอยู่มีซีนอนมีซีนอนไม่เป็นไร
นี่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 กูห้ามอยู่กูห้ามอยู่
ซีนอนยิงอยู่ซีนอนยิงอยู่อ๋อนั่นหลอดเลือดมัน <chuckles> เพิ่งเห็น
เฮ้ยขายตัว
ไอ้
ไปกันหลังเลย
หายตัว
ขาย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  sell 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 พีทกูไม่ได้ใช้แล้ว
มาเอ็ก เอ
sell
อเอ็กคาลิเบอร์
<laughs> เออชนะเว้ยอู้หู
โอ้ ต้องมีฮิวจริงๆอ่ะ
เอ้ยก็ใช้ได้นะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าผมสนุกกับเกมนี้พอสมควรเลยนะก็น่าจะไม่ได้เจอ Tower Defense แบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นDemon Slayer นะ feel จะคล้ายๆแบบนี้แต่เหมือนอันนี้ภาพแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรแบบนี้จะทำมาดีกว่า
เฮ้ยอาร์เชอร์มาวะ
นะ
ฮิวมาด้วยพี่ผมฮิว
ใช่เหรอโอเคโอเค
ฮิวก็มา
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นต่อก่อนแล้วกัน
เออ
เพลินจริงๆเพลินจริงๆต้องขอไปเล่นต่อแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บายจ้า